ผมสิบอกทริคหรือบอกข้อแนะนำครับ <laughs> ในการเก็บเห็ดปลวกตาบครับ เห็ดปลวกตาบมันจะต่างกันจากเห็ดปวกหมู่และเห็ดปวกจิกครับ เห็ดปลวกตาบมันจะออกอยู่ในโพนครับพี่น้อง มันจะเป็นโพนปลวกสีแดงๆอย่างซี่ครับ เป็นจอมปลวกแบบนี้ มันสิออกเฉพาะอันโพนปลวกครับ แล้วก็มีข้อตั้งข้อสังเกตง่ายๆคือถ้าโพนปลวกอันไหนที่มันเป็นโพนปลวกใหม่ๆแบบนี้ครับ บ่เกินปี2ปีมันสิออกดี แล้วมันสิออกหลายดอกใหญ่ครับพี่น้อง แต่ถ้าเป็นโพนเก่าๆนี่ส่วนมากมันจะบ่อยากออกครับ นี่ถ้าเบิ่งครับโพนนี่พี่น้อง ปีนี้ปีหน้าครับผมจะพาพี่น้องเก็บครับ พี่น้องครับ พี่น้องจำโพนที่ผมบอกว่า ผมจะพาพี่น้องมาเก็บเห็ดปลวกตาบบ่ครับ ผมจะให้เบิ่งครับพี่น้องอู้ยผมพลาดไปแล้วครับ นี่แหละครับพี่น้องโพนที่ผมว่าครับ ว่ามันต้องมีเห็ดปลวกตาบครับ เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่เห็นบ่ครับ นี่ครับเห็ดปลวกตาบครับ มันออกแล้วครับ นี่ แต่ว่าถือแมงกิน เดี๋ยวไปเบิ่งอีกทางหนึ่งครับ ทางนี้ครับ พี่ครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย ผมผ่านแล้วพี่น้องเลย เห็นบ่ครับ นั่นครับ โอ้อันบักไงครับ นั่นครับ นี่ครับเห็ดปลวกตาบ คุณครับดอกนั่นกะ คุณครับ ดอกนั่นครับ อยู่หกๆเนี่ยครับผม กะโพ่นก็อยู่ตรงนั้นครับโพ่นอยู่หัน มันก็ออกมาหมดแล้วครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง นั่นครับดอกงามๆ นั่นครับ สองดอกมีแต่ดอกงามๆครับ อันนี้ยังบ่ทันได้ถือกินอยู่ครับ เดี๋ยว เขาไปเก็บเอาครับบัดนี้ <laughs> พี่ครับพี่น้อง <laughs> อยู่ทางนี้ครับ <laughs> ยากแน่ครับ ก็กล้วยน้อยนี่ โอ้ย หอยทากน้อยมันกิน 2-3 มื้อฝนตกมาอยู่ครับ ดินมันแข็ง เอาไม้ขุดออกครับ เดี๋ยวผมจะขุดเอาหากมันให้เบิ่ง <laughs> นี่ครับพี่น้อง ได้แล้วครับ เดี๋ยวได้ดอกหนึ่งครับ เดี๋ยววางไว้ก่อน โอ้ย ดอกนี้ ดอกนี้ขาดครับ ขาขาดครับผม <laughs> นี่ครับ สวยๆครับ <laughs> เดี๋ยวหาเบิ่งอีกครับพี่น้อง เป็นไดครับ ที่ผมบอกว่า อุ้ย โพนใหม่ มันต้องมีเห็ดปวกตาบก็มีอีหลีครับ ได้การครับ ได้การ ทางใดล่ะ อุ้ย มันเน่าครับแถวนี้ นี่ครับ มันเน่า พี่ครับพี่น้อง อยู่ทางนี้สองดอกครับ โอ้ สามดอกเลยครับผม นี่ครับ เป็นโพนใหม่ๆ โพนใหม่ๆ มันถึงมีเห็ดปวกตาบออกครับผมพี่น้อง นั่นครับ เดี๋ยวหาเบิ่งอีกครับ โอ้ย ผมผ่านแล้วครับ ผมบ่ฟ้าวมาหา ปล่อยให้มดให้แมงกินครับ เดี๋ยวหาอีกครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง เห็ดปวกตาบ มันจะเป็นโพนใหม่ครับ นี่ครับ ดอกมันสิอ้วนๆจังซี่ครับผม เห็ดปวกตาบดอกมันสิอ้วนๆเหลืองๆครับ โอ้ แมงกินหมดครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งดอกมันครับผม ดอกบักใหญ่ครับ นี่ครับ <laughs> ตัวที่กินครับพี่น้อง <laughs> ตัวที่กินเห็ดปวกผมครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับ ตัวที่กินเห็ดปวก <laughs> เป็นหอยทากน้อยครับ เอ้า อย่างน้อยกะบ่ผิดคำเว้าที่ผมเว้าไว้เด้อพี่น้องว่าโพนใหม่มันสิมีเห็ดปวกตาบครับ เอา เดี๋ยวหาเก็บอีกครับผม นี่ครับ สองดอกที่ผมว่า ครับผม นู่นครับ ดอกหนึ่ง นั่นแหละครับ หอยทากแมงกินหมดครับผม เดี๋ยวสิหาเบิ่งอีกครับ โอ้ วนป่าเก็บครับ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งนี่ครับ หอยทากยังมีอยู่ครับ <laughs> หอยทากกินครับ อันนี้มีทั้งหอยทาก อันนี้มีทั้งแมงครับ <laughs> นี่ครับ เห็ดปวกตาบที่เป็นใหญ่ๆ จังซี่ครับพี่น้อง เป็นดอกใหญ่ๆ จังซี่ครับ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ นี่พี่น้อง <laughs> ถ้าอีหยังบ่กินเนี่ยครับ ถ้าอีหยังบ่กินนี่ ผมสิได้บักหลายเลยเด้ครับนี่ <laughs> เอา อย่างหน่อยกะ อันให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ว่าโพนใหม่ๆ มันสิมีเห็ดปวกตาบอย่างที่ผมบอกครับพี่น้อง แต่ผมบ่ได้มาจอบ ผมพลาดไปที่บ่ได้มาจอบครับผม <laughs> เบิ่งนี่ครับ อันนี้ยังกินอยู่ <laughs> ดอกน้อยนี่ครับ <laughs> เอาก่อน นี่ครับ งามๆ ครับ โอ้ย อันนั้นกินหมดครับ หอยทากน้อยกินหมด <laughs> อันนี้ดอกมันเน่าแล้วครับพี่น้อง สงสัยมันออกก่อนหมู่ครับ นี่ครับ แล้วหอยทากก็กินครับ หอยทากน้อยหลายครับผม นี่แหละครับ ที่ได้มื้อนี้ครับผม เห็ดปวกตาบ โพนนี่เฮา <laughs> ผมพลาดครับ ผมบ่ได้จอบครับพี่น้อง เบิ่งครับ มันออกมา ไอ้พวกบ้งขี้กือ พวกหอยทากน้อย พวกมด พวกแมงมันเลยกินครับ อันนี้สิงามกว่าหมู่ครับ <laughs> เหลือกินมัน นะครับ เห็ดปวกตาบ มันจะเป็นดอกใหญ่ๆ อันนี้ยังบ่สมบูรณ์ปานใดครับ ถ้าดอกใหญ่มันสิใหญ่ ผมเคยเก็บได้ อันส่ำถาดที่เพิ่นใส่ตำบักหุ่งน้อยๆ นะครับพี่น้อง ส่ำหมวกใบลานนะครับ ส่ำหมวกใบลานนะครับผมพี่น้อง นี่ครับ นี่สรุปมื้อนี้ครับผม <laughs> นี่แหละครับ โพนกะ ที่ผมเคยบอกว่า โพนใหม่ๆ จังซี่นี่ ตามประสบการณ์แล้ว มันต้องมีเห็ดปวก เห็ดปวกตาบออกครับ ถ้าโพนเก่ามันบ่อยากออกครับพี่น้อง ถ้าโพนใหม่ โพนนี่ก็ประมาณปี 2 ปีแล้วครับพี่น้อง นี่มันก็จังออกครับผม โพนใหม่ๆ ขึ้นมาจังซี่ครับ เอา <laughs> บ่เสียคำเว้าว่าเห็ดปวกตาบมันต้องออกโพนนี่ มันก็ออกอีหลีครับพี่น้อง เอา อีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายครับ พาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดปวกตาบ มาเก็บเห็ดปวกตาบครับผม <laughs> ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ได้การได้การครับผม